สาวลัคนาราศีสิงห์รีบเซ็กด่วนโหราศาสตร์ดังทั่วทุกมุมโลกต่างออกมาทำนายทายทักเป็นเสียงเดียวกันว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปราหูย้ายทรัพย์ดวงดาวมีการเคลื่อนย้ายดาวพฤหัสทับซ้อนดาวเสาร์ทำให้ใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้จะมีผลกระทบมีทั้งโชคดีและโชคร้ายดวงแห่งมหาเศรษฐีเปิดโภคทรัพย์เปิดแต่ดาวโจรจะมาประจบพบเจอ ทำให้ดวงของคนที่เกิดในราศีนี้ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดดังนั้นแล้วใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ต้องเซ็กด่วน หากใครกำเนิดเกิดในราศีนี้ให้ทำพิธีเบิกดวงเบิกกรรมสำระกรรมเก่าเปิดโชคเปิดลาภให้กับคนที่เกิดในราศีนี้โดยการตั้งนะโมสามครั้งแล้วกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขอคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมาปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิดโอมสาธุสาธุนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้ดวงการเงินเปิดดวงการงานของข้าพเจ้าเปิดดวงชีวิตให้ดีขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวอยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเคราะห์เข็ญจังไรอะไรก็ให้มารายหายไปนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดโอมสาธุสาธุขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมามีเงินได้ใช้ได้จ่ายไม่ขาดสายไม่ขาดมือขอให้เทพเจ้าเหล่าเทวดาจงมาปกปักรักษาคุ้มครองให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดให้ชีวิตเจริญเพิ่มพูนไม่จบไม่สิ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดอายุไขสาธุ บางท่านนั้นอาจจะสงสัยว่าเราก็เกิดในราศีนี้ทำไมชีวิตเราถึงไม่ได้ดิบได้ดียังทุกข์ยากลำบากสิ่งที่ท่านสงสัยนั้นก็เป็นเพราะว่าบุพกรรมเก่าที่ท่านเคยสร้างเคยสะสมมาหลายภพหลายชาติยังติดอยู่ทำให้ถึงแม้ว่าดวงดาวจะมีการเคลื่อนย้ายราหูย้ายทรัพย์ทั้งทั้งที่ท่านจะได้รับโชคดีแต่ก็ไม่เกิดโชคดังนั้นแล้วคนไหน ที่เกิดในราศีนี้ไม่ได้รับโชคลาภให้ท่านทำตามอย่างนี้คือพิธีกรรมในการชำระกรรมเก่าหรือขอขมากรรมเก่าเพื่อให้เราและตัวท่านนั้นโชคดีเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดโชคชะตาเบิกบุญมาไซตามตำราโบราณโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และแม่นยำที่สุดได้ให้วิธีแก้กรรมชำระกรรมเก่าไว้ดังนี้ข้อที่หนึ่งนั้นให้ตัวท่านนั้นไปขอขมาพ่อแม่ผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นต้นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีพระคุณต่อเราจะเป็นการแก้กรรมทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะดีไปเสียหมดไม่ว่าตัวท่านนั้นจะค้าขายประกอบกิจการการงานใดๆก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีความทุกข์ความลำบากที่กัดกินตัวท่านนั้นจะมลายหายไปตัวท่านจะรวยขึ้นอย่างทันตาเห็นแน่นอนข้อที่สองนั้นให้ท่านรักษาศีลห้าศีลแปดไม่ให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวในในทุกวันพระรับรองว่าตัวท่านนั้นจะโชคดีมีเหล่าเทพเทวดาและมนุษย์อมนุษย์จะรักและเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองช่วยเหลือเกื้อหนุนตัวท่านไม่ว่าตัวท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีคนรักคนเมตตาทำการค้าการขายก็จะได้ดิบได้ดีและข้อที่สามนั้นให้ตัวท่านได้ใส่บาตรแก่พระอริยเจ้าทั้งหลายและคนยากไร้อนาถาให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูข้อนี้นั้นจะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภด้านการค้าขายทำธุรกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองเงินจะไหลหลั่งมาหาแบบไม่ขาดสายไม่ขาดมือและข้อสุดท้ายนั้นให้ท่านไหว้พระนั่งเจริญสมาธิภาวนาจะเป็นการปลดปล่อยเคราะห์กรรมที่เราเคยสร้างเคยกระทำเจ้ากรรมนายเวรจะไม่มาจองกรรมจองเวรให้เราลำบากกายและใจอีกต่อไปถ้าเราทำเช่นนี้แล้วเจ้ากรรมนายเวรไม่มาจองกรรมจองเวรเราจะค้าขายทำธุรกิจอะไรก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีไร้อุปสรรคนานาประการหากใครคนไหนก็ตามได้ทำตามเส้นนี้แล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุถือเป็นบุญเป็นวาสนาถือเป็นการเบิกบุญเบิกดวงเปิดโชคชะตาเพื่อให้เราค้าขายทำธุรกิจการงานให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป หากใครกำเนิดเกิดในราศีนี้ ให้ทำพิธีเบิกดวง เบิกกรรม สำระกรรมเก่า เปิดโชค เปิดลาภให้กับคนที่เกิดในราศีนี้ โดยการตั้งนะโมสามครั้ง แล้วกล่าวคำว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงมาปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิด โอมสาธุ สาธุ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้ดวงการเงินเปิด ดวงการงานของข้าพเจ้าเปิด ดวงชีวิตให้ดี ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวอยู่ดีมีสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เคราะห์เข็ญจังไรอะไร ก็ให้มารายหายไป นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด โอมสาธุ สาธุ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา มีเงินได้ใช้ได้จ่าย ไม่ขาดสาย ไม่ขาดมือ ขอให้เทพเจ้าเหล่าเทวดา จงมาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด ให้ชีวิตเจริญเฟื่องพูน ไม่จบไม่สิ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดอายุไข สาธุ หากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ ได้รับฟังคลิปนี้ให้พิมพ์สิ่งที่ท่านต้องการเอาไว้ใต้คลิป สิ่งที่ท่านต้องการ สิ่งที่ท่านปรารถนาจะเป็นจริงอย่างเร็วไว